สวัสดีครับพอดีตอนนี้มีลูกค้านะครับถามผมเข้ามาเยอะมากว่า มีปัญหาเรื่องของไฟ DSC มันโชว์นะครับในรถยนต์ Mazda 2 Skyactiv เบนซิน แล้วทีนี้ลูกค้าประเด็นคืออยู่ต่างจังหวัดเดินทางไกล ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับมีปัญหาร้ายแรงหรือเปล่าไฟ DSC โชว์ไฟกันลื่นโชว์ไฟ IStop กระพริบนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ไอ้เวลารถยนต์นะครับ Mazda มันขึ้นว่า DSC โชว์มีไฟรูปกันลื่นนะครับ IStop กระพริบเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามีอุปกรณ์หลักๆอะไรใหญ่ๆนะครับพังนะครับ จะสังเกตได้ยังไงนะครับว่ารถยนต์มันพังถึงขั้นอันตรายแบบขับไม่ได้หรือเปล่า แบ่งอาการรถเป็น2ประเภทก่อนก็คืออันดับแรกนะครับ ไฟ DSC ขึ้นนะครับพอมันขึ้นปุ๊บดูก่อนมีไฟเครื่องยนต์โชว์ขึ้นด้วยไหมนะครับถ้าไม่มีไฟเครื่องยนต์โชว์ขึ้นเป็นรูปสีส้มเนี่ยก็แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการมันอาจจะไม่หนักมากนะครับอาจจะเป็นแค่เซ็นเซอร์บางตัวซึ่ง จะรู้ได้ยังไงว่ารถขับต่อได้หรือเปล่านะครับรถขับต่อได้ไม่ได้นะครับเจ้าของรถนะครับสังเกตเองเลยก็คือถ้ากรณีไฟโชว์แล้วรถยังขับ smooth ปกติไม่มีตัดไม่มีกระตุก อันนี้ไม่มีปัญหานะครับผมเชื่อว่าอันนี้ขับได้ ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นจากไฟ DSC ถ้ารถยังขับได้อยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ ABS เซ็นเซอร์ขาเบรกหรือเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับระบบเบรกแต่ไม่ได้หมายความว่ารถจะเบรกไม่อยู่แต่หมายความว่าเซ็นเซอร์มันจับสัญญาณได้ไม่ครบอันเนี้ยเราก็ขับได้นะครับไปหาศูนย์บริการใกล้ๆอู่ใกล้ๆนะครับลองให้เขาช่วยเช็คแล้วก็ซ่อมบำรุงได้ แต่ในกรณีที่รถขึ้นไฟ DSC ไฟกันลื่นแล้วมีอาการกระตุก เร่งไม่ได้ตัดนะครับมันหมายความว่าตัวรถนะครับตัดกำลังเครื่องยนต์จากปัญหาเครื่องยนต์ที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่อาการพวกนี้ถ้ามันมี DSC ขึ้นแล้วรถมันกระตุกด้วยเนี่ย ปกติแล้วมันจะมาคู่กับไฟรูปเครื่องยนต์สีส้ม ถ้ากรณีนี้นะครับขึ้นไฟ DSC ไฟรูปเครื่องยนต์สีส้มผมแล้วรถมีอาการกระตุกเร่งไม่ได้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ขับนะครับเพราะว่าถ้าขับเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะทำให้ส่วนอื่นๆเสียหายได้ส่วนใหญ่เนี่ยที่เจอไฟกันลื่นขึ้นแล้วรถกระตุกเนี่ยจะเป็นพวกรถเทอร์โบนะครับมาสด้า2ดีเซล CX5 อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าขึ้นไฟ DSC โชว์เนี่ยแต่จริงๆระบบ DSC หรือระบบ เบรกระบบอะไรเนี่ยมันไม่ได้เสียแต่ว่ารถมันตัดกำลังเข้า safe mode นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแยกปัญหาเรื่องของไฟ DSC ก่อนได้ง่ายๆว่าเฮ้ยเราควรขับต่อไหมหรือว่าเราควรเรียกรถสไลด์นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยยิ่งช่วงนี้ช่วงปีใหม่นะครับที่ผมถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย ช่วงปีใหม่ลูกค้าไปต่างจังหวัดแล้วเกิดปัญหาเนี้ย โทรหาผมวันหนึ่ง 3-4 คันเนี่ยผมก็บอกว่า ถ้าเรารู้ว่าปัญหามันเป็นลักษณะนี้ แล้วมันพอขับได้นะครับก็ขับไปก่อนครับอย่าเพิ่งแพนิคเยอะนะครับอาจจะเป็นแค่พวกเซ็นเซอร์หาอู่หาศูนย์บริการนะครับเข้าซ่อมได้แต่เกิดว่ามีไฟ DSC ขึ้น แล้วรถกระตุกนะครับ ขับแล้วตัดกระตุกหัวทิ่ม อันเนี้ยไม่แนะนำให้ขับนะครับ อาจจะเป็นพวกฮาร์ดแวร์ พวกเทอร์โบ หรือการจุดระเบิดหรืออะไรทำให้รถต้องตัดกำลังโดยใช้ระบบ DSC ขึ้นมาเพื่อไม่ให้มันส่งกำลังไปที่เกียร์ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย DSC เนี่ยส่วนใหญ่นะจะไม่เกี่ยวกับเกียร์ จะเกี่ยวกับมีอยู่ 2 อย่างคือ 1 เซนเซอร์เบรกเซนเซอร์ ABS ระบบต่างๆนะครับ เกี่ยวกับระบบเบรกเซนเซอร์ 2 คือเกิดจากเครื่องยนต์มีปัญหา แล้วรถตัดกำลังไม่ให้เกียร์ ทำงานได้เพื่อให้คนขับ ขับเข้าที่หมายอย่างปลอดภัยไม่ให้ขับต่อก็คือมันเป็นการเตือนเราหรือเขาที่เขาเรียกว่า safe mode ที่จะไม่ทำให้เครื่องยนต์มันเสียไปมากกว่านั้น แต่ในกรณีที่มันตัดเข้า safe mode เนี่ยส่วนใหญ่มันจะโชว์พร้อมกับไฟรูปเครื่องสีส้มด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาเรื่องของไฟ DSC โชว์นะครับ ที่เจอบ่อยๆในรถยนต์ Mazda 2 CX-5 ประมาณนี้นะครับเบนซินเทอร์โบนะครับ ก็ลองดูถ้ารถมันยังพอขับได้ ขับ smooth อยู่ก็ขับไปก่อนครับ แล้วก็ เข้าไปที่ศูนย์บริการหรือที่อู่นะครับ ให้เขาใช้เครื่องมือเช็คโค้ดว่าอะไรเสีย แต่ถ้า DSC ขึ้นไฟรูปเครื่องโชว์รถกระตุกนะครับ เร่งไม่ได้ อันเนี้ยไม่แนะนำให้ขับต่อนะครับ รีบเรียกรถสไลด์หรือว่าพยายามประคองไปหาที่จอดที่ปลอดภัย แล้วก็เรียกช่างหรือเรียกรถมายกไปอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะเกิดจากปัญหาฮาร์ดแวร์ของเครื่องยนต์ทำให้รถยนต์มันต้องตัดเข้า safe mode ตัดกำลังเกียร์นะครับ ก็เลยขึ้นไฟ DSC โชว์ก็แบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับ อันนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ